กรรมนะคะที่ได้รับความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็คือการแสดงนะคะของวงดนตรีค่ะ KU WIN Symphony เป็นวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเอง ซึ่งเขาจะมีการบรรเลงดนตรีนะคะแล้วก็ขับร้องเพลงเพื่อแม่ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป จนกระทั่งเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ การจัดแสดงเขาจะมีการตั้งเวทีอยู่บริเวณด้านหน้าของประตูทางเข้า ฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้านั่นเองคุณผู้ชมคะ ซึ่งวันนี้ก็มีการซักซ้อมเสมือนจริงเลยนะคะ โดยนักดนตรีแล้วก็ผู้บริหารของทางสถาบัน ต่างก็เปิดใจนะคะว่ารู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน ครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
นักดนตรีและนักร้องวง KU WIN Symphony ซึ่งเป็นวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสมาชิกในวงเป็นนิสิตชั้นปีที่สองถึงปีที่สี่ ภาควิชาดนตรีคณะมนุษยศาสตร์ ฝึกซ้อมบทเพลงปั่นจักรยานร่วมกับคณะผู้บริหาร เพื่อเตรียมแสดงในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
สำหรับวงดนตรี KU WIN Symphony นี้ค่ะ จะร่วมแสดงดนตรีและขับร้องบทเพลงเพื่อแม่ เพื่อต้อนรับขบวนจักรยานที่ร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
วง KU WIN Symphony จะจัดแสดงดนตรีสดใกล้กับประตูทางเข้าฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกา จนเสร็จสิ้นกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
สำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับก็ตอนนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราก็เตรียมพร้อมเพลงหลักๆอย่างเช่นเพลงปั่นจักรยานนี่ถือเป็นเพลงประจำเลยนะครับแล้วก็บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับเช่นบทเพลงรักดวงใจกับความรักนะครับบทเพลง เกี่ยวกับแม่นะครับเช่นอิ่มอุ่นใครใครหนอนะครับแล้วก็บทเพลงสนุกสนานทั่วไปนะครับเพื่อเราจะบรรเลงยาวตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงคันสุดท้ายของขบวนเลยนะครับ
นิสิตที่ร่วมแสดงดนตรีในครั้งนี้ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปลาบปลื้มใจ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมประวัติศาสตร์ และจะแสดงดนตรีอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะเล่น ให้ทุกคนฟัง
พวกเราจะช่วย เล่นดนตรีนะครับสร้างความสุขให้ทุกคนหายเหนื่อยแล้วกันครับ
ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ ดีใจมากที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ครับ แล้วก็หวังว่านักปั่นทุกๆคนก็จะได้ยินเสียงที่เราเป่าและมีความสุขในการปั่นจักรยานครับ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เตรียมพร้อมด้านสถานที่และจุดบริการผู้เข้าร่วมกิจกรรม อาทิจุดบริการอาหาร น้ำดื่ม จุดพยาบาล และจุดซ่อมบำรุงจักรยาน เพื่อรองรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom และประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในครั้งนี้ด้วย
ความพร้อมขอเรียนอย่างนี้เลยนะครับลำดับที่หนึ่งความพร้อมเนื่องจากเป็นจุด ที่จะพักจักรยานนะครับแล้วก็จุดต่อขบวนนะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เตรียมความพร้อมเช่นผมขอเริ่มจากความปลอดภัยก่อนนะครับก็คือทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะฮะมีจุดบริการทางการแพทย์รวมทั้งสถานพยาบาลหรือการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยรวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะอยู่ที่ห้าจุดกระจายตัวอยู่พร้อมนะครับมีความพร้อมทางด้านการซ่อมบำรุงจักรยานของบุคลากรของกรมอาชีวศึกษาเข้ามาดูแลเรื่องนี้ส่วนเรื่องอาหารเครื่องดื่มอันนี้ผมขออนุญาตเรียนว่าด้วยความภูมิใจและเต็มใจ เลยนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เตรียมความพร้อมเช่นอาหารนะฮะอาหารร้อนนะครับเราเตรียมไว้แล้วนะครับนับเป็นพันๆหรืออาจจะเหยียบเหยียบหมื่นที่นะครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นหนึ่งในเส้นทางปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ โดยเริ่มจากประตูทางเข้าฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตไปสิ้นสุดที่ประตูฝั่งถนนพหลโยธิน รวมระยะทาง สองจุดสี่ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน เลือกปั่นจักรยานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขบวนซีอีกประมาณ เจ็ดพัน คัน นพปฎลเหล่าชุนสุวรรณถ่ายภาพ ยานิสา สิริมูลกุล TNN ยี่สิบสี่ รายงาน
เห็นภาพแบบนี้ทุกคนก็อยากจะให้ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เร็วๆนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วค่ะที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเทิดพระเกียรติแม่ของแผ่นดินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ